สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ 6 โมงเช้าจ้าพี่น้องจ้า ตอนเช้าก็ต้องตื่นมาแต่ 6 โมงเช้าเพื่อที่จะมารดผัก กับบรรยากาศบ้านสวน น้ำที่กำลังจะเต็มสระพี่น้องจ้า อีกบ่กี่มื้อก็น่าสิเต็มสระแล้ว เพราะเหลือบ่หลาย เหลือประมาณ 50 เซน ประมาณ 50 เซนสิเต็มสระ มาดูกิจวัตรประจำวัน ตื่นมาก็ต้องหดต้นไม้ก่อนพี่น้อง ใช้เวลาหดประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจะแล้ว เพราะว่านางสิหดหลายเนี่ย แล้วก็อีกอย่างต้นไม้ก็มันมีฮอบเบิดเลยเด้ ฮอบเบิด ว่าสิเป็นต้นไม้ประดับ แล้วก็ต้นไม้กินหมาก ไม้กินหมาก แล้วก็พวกผักพวกหยัง ไม้กินหมากน่าจะ ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ 30 ขุมได้ ว่าจะเป็นหมากม่วง มีหมากม่วง หมากมี่ หมากกะทัน หมากพุทรา แล้วก็มีพวกไอ้เชอร์รี่ พวกไอ้มังคุด หลายอย่าง แต่ตอนนี้เบิดงบแล้ว แล้วก็ในใจนางก็สิปลูกเพิ่มเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มสวนนี่พี่น้อง ปลูกผสมผสานกันอย่างละสี่ห้าเบี้ย อย่างละห้าหกเบี้ย บัดมันใหญ่มากกะได้บ่ได้เก็บขายอย่างหนึ่งก็ได้เก็บขายอย่างหนึ่งเนาะ กะสิปลูกสิเฮ็ดเป็นชีวิตประจำวันไปเลย แบบว่าเฮ็ดคือเฮาทำงานหั้นนะพี่น้อง ตื่นมาก็เฮ็ดงาน ค่ำมาก็เลิกงาน เฮ็ดประมาณนี้ มื้อหนึ่งบ่เฮ็ดอย่างหนึ่ง เฮ็ดอย่างหนึ่ง มื้อนี้ใส่ฝุ่นพูนดิน มื้ออื่นก็ถางหญ้า มื้อฮือก็ยังไปไหว ถึงสิอยู่บ้านเจ้าของก็เฮ็ดคือเฮ็ดงานไปเลยนะ ความคิดของนางนะ มีเงินก็สิปลูก ซื้อเบี้ยนั้นเบี้ยนี้มาปลูกเพิ่มเรื่อยๆ จ้า บ่าวปีศาจกำลังสิไป เอาไว้ก้อยเด้อจักหน่อย บ่าวปีศาจกำลังไปยามกุ้ง ก็จะหดประมาณนี้พี่น้อง ว่าทั้งเป็นไม้กิน ทั้งไม้ประดับ ทั้งอีหยัง ปลูกผสมผสานกันไว้ เดี๋ยวมันใหญ่เฮาก็ได้ขายเนาะ สิเฮ็ดซุมื้อ เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดเวียกนี่พี่น้อง ปลูกเพิ่มเรื่อยๆ บ่ให้เจ้าของว่าง ถึงสิอยู่เฮือนเจ้าของก็ได้ ปลูกจนกว่าจะเต็มเดิ่นนี่แหละ แต่ในใจก็อยากพู้นแหละ อยากปลูกเพิ่ม อยากปลูกแบบว่าเฮ็ดเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม ว่าเฮ็ดแบบว่าเฮา เอิ้นว่าหยังวะ ขุดร่องไอ้คลองใส่ไก่ แล้วก็ตรงกลางก็ปลูกมะพร้าวหั่นนะ แต่ว่าทุนอาจจะเยอะแหน่จักหน่อย ตรงอันนี้พี่น้อง ตรงที่เห็นฮั้ว ไอ้ฮั้วของสระนางนี่บ่ แล้วก็เห็นฮั้วไม้ฝั่งนั่นบ่ ตรงกลางที่เป็นเดิ่นนี่มันเป็นที่ดินของอ้าย แต่ตรงที่ฮั้วตรงฝั่งนั่นที่สุดพุ้นนะ เป็นที่ดินของนาง นางว่าอยากเฮ็ดแบบว่า มีเงินอยากเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่แหละ ปลูกแบบว่า ปลูกไอ้พร้าวน้ำหอมไปตรงกลาง เฮ็ดเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมเลยนะ แต่บ่รู้ว่าทุนมันอาจจะหลายเนาะ เฮาคือสิบ่มีทุนดอก แต่ว่าถึงโซลาร์เซลล์สิอยู่นี่ แต่เฮาก็สามารถเหน่งไปได้ พู้น เฮาก็เอาท่อเหน่งไปถึงพุ้นได้ ขุดเป็นคลองใส่ไก่นะ คือสิงาม ปลูกสัก หน่อย ดินสุดนั่นก็จะปลูกเบิดพอแหละ อนาคตข้างหน้าก็เป็นแบบว่า คลองใส่ไก่ เฮาก็เลี้ยงปลาใส่ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมเนาะ เก็บขาย ปลูกสัก 100 เบี้ยนี่คือสิคัก ใจนะอยากเฮ็ดแบบว่า อยู่ในเฮือนมาหมอกมาแมะ อยากเฮ็ดเอง เกษตร อยากได้กระสังมาเลี้ยงกุ้งกับปันนั่น สิมาเฮียนเลี้ยงกุ้ง มักอึนี่กำลังงาม งามปานหน้าฝน แต่ว่าน่าเสียดายที่ไอ้มักแตงโมมันแมลงกินหลาย แต่บ่แน่ก็ได้กิน เพราะหมากมันกองลูกหล่อนเลย เครืออาจสิบ่งาม หมากอาจก็สิได้กินก็ได้นะพี่น้อง นะ เครืออาจสิบ่งาม แต่อาจหมากเพิ่นก็ว่า จักสิฉีดหยัง ยาก็บ่ค่อยอยากฉีด แมลงมันแบบ แมลงรบกวนหลาย แมลงตัวเหลืองๆ ตัวเต่าทอง ตื่นมาต้องมาหดต้นไม้วันละ 1 ชั่วโมง วันละ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงแล้วเพื่อมันแล้วเนาะ ปลูกสวนกะสุดเร่ง ต้นไทรเกาหลีก็สุดเร่ง แล้วก็พวกไม้กินหมาก เดี๋ยวนี้ก็ปลูกต้นมะฮุ่งเพิ่มแล้ว แล้วก็พวกผัก ผู้ฮอบสระ พวกต้นไม้ ว่าสิเป็นกอหน่อหมอกกอหน่อไม้ ว่าความคิดว่าสิเฮ็ดให้มัน มันแดดพี่น้อง คันบ่หดหลายก็บ่งาม แต่พริกนางนี่ส่ำสิกินเลยเด้ ความมันงามมันดกเบิ่งนะ หดหลายๆ มัน เพราะว่ามันแดด มันแดดโพด พุ้น บักม่วงกา พุ้น น้ำโซลาร์เซลล์ไฟ อันนี้บ่ทันได้มา ปลูกบักหุ่งเพิ่มเมื่อวานนี่ ปลูกเพิ่มมีเจ็ดเบี้ย นี่จ้ะ พอดีโซนนี้ก็สิเป็นโซนบักหุ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สิเป็นโซนบักหุ่ง อันนี้คือโซนมะละกอนะคะ 3 6 9 12 3 4 15 18 19 เบี้ยอยู่โซนนี้ มาเบิ่งว่าหมาก <laughs> มันบ่งาม แต่ว่าหมากมันนี่ ถ้าเบิ่งอาจจะได้กิน เพราะว่าแมลงเห็นบ่ แมลงเห็ดมันหลาย ฉีดก็บ่อยู่ หาหยังเด้มาฉีดอีก อย่าแมลงจัดการมันอีก หมากมันก็เป็นอยู่พี่น้องนี่นะ กำลังเริ่มเป็นหมาก กำลังเริ่มเป็นหมากกลูโคลอยู่ มันบ่ไหวแมลงกิน นี่จ้ะ ส่ำสิหดพี่น้อง มักในการปลูก ตื่นมาก็หดเนาะนี่ มะเขือเทศนี่ก็ยังได้กินบ่หวาดบ่ไหว หมากหุ่ง หมากหุ่ง ดอกไม้ก็สีสบลาบอยู่ จักหน่อยก็สิเต็มสวน ตื่นมามันก็สิสดชื่นแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นยามฤดูแล้ง แต่มันมีพืชสีเขียวอยู่ในสวนน่ะ เมื่อในบักอึนะ คำว่างาม ผักบุ้ง คำว่างาม อันนี้หอมโหยหวนมาก กำลังแตะ พยายามเฮ็ดมันเป็นพุ่ม แตกดอกฟิตไปแล้ว ขึ้นฉ่ายก็งามงาม ตอนแลงสิปลูกพวกกันเพิ่มอีก อ้วนพี่น้อง นางอ้วน เพราะนางบ่ได้ค่อยได้ไปไสเลยนางอ้วน พี่น้องจ๋า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ความฝันของนางคือนางสิเฮ็ดให้นี่เป็นบ้านสวนที่มีต้นไม้เต็มเบิด แบบว่า ตื่นมาค่ำมาบ่ต้องว่าง ตื่นมาก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดงานนี่ ตื่นมาก็เฮ็ดนั่นปลูกนั่นถางหญ้า ปลูกต้นไม้ ถึงสิอยู่เฮือนเจ้าของก็ซ่าง ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็อนาคตคันมีเงินก็สิขยายไปเฮ็ดสวนใน มะพร้าวน้ำหอมอยู่ดินตรงนั้นเนาะ เฮ็ดเป็นขุดเป็นคลองใส่ไก่ ก็ปลูกสวน ตลาดก็สิมีสองสวน ไปปลูกเฮ็ดตูบน้อยนอนเล่นอยู่นั่น แวะไปสวนนั่น แวะมาสวนนี่ แล้วก็สิซื้อหมากไม้มาปลูกเพิ่มเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเต็มสวนนี่แหละ ปลูกให้เต็มเลย ก็สิจ่งไว้แต่บ่อนจอดรถข้างเทิง พอได้จอดรถเจ้าของอยู่นั่น ก็พอได้จอดรถสองสามคัน อาจจะเอาบ่อนลุ่มนี่มาจอดรถ เทิงก็สิปลูกดอกไม้ ปลูกไปเรื่อยๆ ใช่ มันมีซุอย่างพี่น้อง มีผักทุกอย่าง หน่อไม้ก็ห้ากอหกกอก็ส่ำสิเก็บขายได้แหละ เพราะว่าอยู่เฮือนแม่น้องตี้มีกอเดียวยังไปเก็บขายซุมื้อ มันออกทีละเป็นกิโล รดน้ำให้แล้วก็จะสิมาไล่ถางหญ้า แล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอเคครับ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้คือตอนเช้ามากะกิจวัตรประจำวันนางสิประมาณนี้ จักหน่อยเอาปลามาลงนี่กะสิได้เกลือปลาแตกสวดสวดแล้วพี่น้อง ต้นไม้ก็ใหญ่ ปลาก็หลาย โอ้ย เว้ามาแล้วก็มีความสุข สบายดีเด้อจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง